أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
สนับสนุนโดย ร้านเมืองปลา และหนองจอกอควาเรียม
الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم.
เส้นทางขึ้นเขาพะเนินทุ่งเป็นถนนแคบ ขรุขระและวกไปวนมา สภาพเช่นนี้ทำให้ไม่สามารถขับรถสวนกันได้ จึงต้องมีการกำหนดให้รถขึ้นและลงต่างเวลากัน เช่นให้รถจากข้างล่างขึ้นมาได้ในเวลาตีห้าถึงหกโมงเช้า และให้รถจากข้างบนลงไปได้ในเวลาเก้าโมง แม้จะมีความยากลำบากเช่นนี้ แต่เขาพะเนินทุ่งก็ยังเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นไปสัมผัสความงามของทะเลหมอกอย่างไม่ขาดสาย
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان.
การที่เราเดินทางในพื้นเรียบ มันก็จะไม่มีอะไร ก็เราก็จะเดินไปอย่างง่ายดายสะดวก มองที่ไหนอะไรเงี้ย มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ ใช่ไหมเหมือนกับชีวิตคนอ่ะ
ครับ
ตรงไปเลย แต่ชีวิตผู้ศรัทธาไม่ใช่
ชีวิตแบบ
ผู้ศรัทธานั้นไม่ใช่นะ
ชี ครับ
พระเจ้าของผู้ศรัทธาเขาทรงกำหนดไว้แล้วว่าผู้ศรัทธาเนี่ย มีชีวิตคือเดินเรียบ เสร็จแล้วก็จะลำบาก ใช่ไหมเสร็จแล้วก็จะขึ้น แล้วก็จะลง แล้วก็จะเรียบเรียบ พอเรียบแล้วก็จะลงอีก แล้วก็จะขึ้นอีก อันนี้คือเป็นชีวิตของผู้ศรัทธา พระองค์จะทดสอบ
อืม
ชีวิตของบ่าวของพระองค์ ทดสอบ ทดสอบว่าไง ทดสอบว่าจะมีทางเรียบให้เจ้าเดิน ก็เดินไป ในทางที่เรียบ เดินไป แล้วก็เดินอย่างสบาย เสร็จแล้วอ่ะ จะบอกไว้แล้ว ซึ่งจะรู้อยู่แล้วว่า ในคัมภีร์จะบอกว่า เดี๋ยวเจ้าก็จะต้องพบกับความลำบากอีก
อือฮึ
จงเตรียมตัวไว้ เจ้าต้องเจอแน่เลยกับความลำบากเนี่ย คือเดินไป เจ้าอย่าคิดว่ามันจะง่ายได้อย่างนี้ เดี๋ยวจะต้องมีสิ่งที่ลำบากเกิดขึ้น เจ้าจงเตรียมตัวไว้
แต่คือ ครับ
การดั้นด้นเดินทางเพื่อสัมผัสความงามของทะเลหมอกนั้น เปรียบเสมือนกับการต่อสู้เพื่อดำรงชีวิตในโลกนี้อย่างสมบูรณ์ เส้นทางขึ้นเขาพะเนินทุ่งที่แสนลำบากยากเข็ญนั้น ก็ไม่ต่างจากวิถีชีวิตมุสลิม ที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ บางช่วงชีวิตต้องผ่านพบกับทุกข์ประสบทั้งร่างกายและจิตใจ หากเป็นคนอื่นอาจจะทดท้อหมดอาลัย แต่สำหรับมุสลิมนั้นกลับตรงกันข้าม เพราะพวกเขารู้ดีว่าไม่ได้อยู่เพียงลำพัง
ไม่ว่ามนุษย์จะไปอยู่ที่ไหนใช่ไหมพบกับความลำบากอย่างอย่างไรก็จะอยู่กับมนุษย์ คือพระองค์ทรงมองพระองค์ทรงเฝ้าแล้วก็ทรงทรงมองเห็น แล้วก็มาลาอิกะห์สองสองท่าน เมื่อเราได้เมื่อเราอะไรทำความดีหรืออะไรจะอยู่มาลาอิกะห์เนี่ยจะอยู่กับเรา แล้วก็อัลเลาะห์ก็จะอยู่กับเราตลอด จะไม่ทอดทิ้งเบาของพระองค์
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.
และความช่วยเหลือของอัลลอฮ์จะมาถึงบ่าวของพระองค์ในท้ายที่สุด นี่คือความงดงามของชีวิตผู้ศรัทธา พวกเขารู้ดีว่าในการปฏิบัติศาสนกิจ การทำมาหากิน การใช้ชีวิตในสังคมของเขา ไม่ว่าจะประสบปัญหาใดๆ ยากเย็นแสนเข็ญเพียงไหนก็ยังมีผู้ทรงเปี่ยมด้วยความเมตตากรุณาที่พร้อมจะช่วยเหลือ เพียงเขายกมืออ้อนวอนขอ ด้วยหัวใจที่นอบน้อมและยอมจำนน
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.